สวัสดีค่ะ อ่า เรามาต่อกันนะคะ คลิปนี้เราก็จะทำกรวยนะคะ กรวยบายศรีนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเลือกใบตองช่วงยาวๆมานะคะ เราเลือกช่วงใบตองยาวๆมา เสร็จแล้วเราก็ตัด ตัดตรงนี้นะคะ ไม่ตัดออกหมดนะคะ ให้มันเหลืออย่างนี้นะคะ ขอบเหลืองๆตรงนี้ด้วย เพราะว่าถ้าเราตัดหมดเดี๋ยวใบตองเขาจะฉีกขาดแบบนี้นะคะ มันจะไม่อยู่ติดกันนะคะ เราค่อยๆเล็มตัดออกนะคะ เราเลือกใบตองช่วงยาวๆมานิดนึง นะคะ ค่ะ พอตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ดูช่วงไหนที่มันขาดแล้วก็เอาออก เลือกช่วงที่มันยาวแล้วก็เรียบนะคะ ที่ไม่มีใบตองที่ไม่ฉีกขาดอย่างนี้นะคะ เรียบๆอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็นะคะ บางคนก็ถามว่ามันกว้างเท่าไหร่บางที ถ้าเราต้องการสูงมากแล้วก็ฉีกกว้างมากนะคะ อันนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาใบตอง วางทับกันอย่างนี้นะคะ ตัวนี้น่าจะดีกว่าไม่ขาดนะคะ เอาตัวที่ไม่ขาดนะคะ จะม้วนง่ายนะคะ อย่างนี้นะ วางทับกันอย่างนี้ ตรงเนี้ยไม่ต้องให้สุดนะคะ เวลาวางทับกัน เห็นไหมคะ ไม่ต้องให้สุด ถ้าเราวางสุดอย่างเงี้ย ทับกันเวลาเราม้วนมันจะ ไอ้ข้างในนี้มันจะแลบออกมานะคะ วิธีการนี่นะคะ วางสักสองสามชั้นอย่างนี้ นะคะ ใบตองเศษๆที่เราเหลืออย่างนี้นะคะ ได้แบบนี้ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็จะพับนะคะ พับม้วน ม้วนเช่นเดียวกันกับเหมือนกับม้วนกีบนะคะ อันนี้ นะ อันนี้มีความพยายามที่จะอยู่หลังกล้อง อันนี้นะคะ พับอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ พับเฉียง เหมือนกับที่เราพับนิ้วนะคะ อันนี้กึ่งกลางอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเราจะเลื่อนมาตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็พับเข้า นี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ พับเข้า นะคะ แล้วก็พับเข้าไปอีกนะคะ อย่างนี้ พับเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ นะคะ ถ้าใบตองเรายาว เราก็จะได้ กรวยสูงนะคะ อย่างนี้นะคะ ได้ไหม นี่นะคะ เสร็จแล้ว เราจะเอาแหลมแล้วก็ม้วนเข้าไปนะคะ เอามือม้วนเข้าไปข้างในนี้ แต่ถ้าเราม้วนปุ๊บ ตรงนี้มันจะสูงขึ้นนะ ตรงริมตัวนี้นะคะ ก็กะระยะให้ถูก นะคะ ตรงนี้ปกติจะใช้เข็มหมุดกัดนะคะ เข็มหมุดกัดไว้ก่อนตรงนี้นะคะ หรือถ้าหาใกล้ตัวนะคะ ก็คือเอาแม็ก แม็กเย็บไว้ก่อน นะคะ ไม่ให้มันคลายออกนะคะ เนี่ย นะ อันนี้ก็คือ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาตัดตรงนี้ออกนะคะ เจียนปากกรวย สมัยก่อนนี้เขาใช้มีดค่ะ ค่อยๆตัดมีดเอ้ยมีดกินหมากอะค่ะ เขาก็เลยเรียกว่าเจียน เจียนหมาก เจียนหมากก็คือตัดหมาก อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เราใช้กรรไกรแล้วก็เลยใช้คำ โบราณโบราณ เสร็จแล้วตรงเนี้ยเราก็จะเย็บถึงแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้แม็กเย็บได้เลยนะคะ ความหนาของตัวนี้เราอาจจะต้องใช้แม็กตัวใหญ่ขึ้นมาก็ได้นะคะ อันนี้เราก็ลองตั้งดู นะคะ ตั้งดูมันเอียงใช่ไหมคะ เอียงแล้วก็ตัด นะคะ อันนี้คือกรวย ค่อยๆเล็มนะคะ อย่าตัด อย่าใจร้อน ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะ พานสั้นไปเลยนะคะ อันนี้ก็ได้กรวยอย่างนี้นะคะ ได้กรวยนะคะ นี่คือการทำกรวยของเรา เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ลองวางดูนะคะ ถ้าเขาตั้งตรงก็โอเคก็ใช้ได้ นี่คือกรวย นะคะ กรวยบายศรี นะคะ